สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเต้ย ผู้บ่าวผู้ไทยที่ดินนครนายกนะครับ วันนี้พามาดูที่ดินนะครับ เนื้อที่อยู่ที่สี่ไร่หนึ่งงาน แปดสิบแปด ตารางวานะครับ เจ้าของฝากขายนะครับ เป็นสวนนะครับ จะเห็นได้ว่าภายในพื้นที่ของสวน จะมีก็คือปลูกพวกผลไม้เยอะแยะหมดเลยครับ ในสวนก็จะมีข้างสวนก็จะมีคลองระบายน้ำนะครับ ด้านข้าง ส่วนข้างในก็จะเป็นเจ้าของที่เขาทำเป็นร่องน้ำนะครับ ไว้ปลูกผลไม้ ก็คือภายในสวนจะมีคือเจ้าของสวนเขาจะเทถนนคอนกรีตทำเป็นทางเดินนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งโน้นก็ใช่นะที่เห็นขาวๆฝั่งโน้นนะข้างในภายในก็จะมีบ้านหนึ่งหลังนะครับ เห็นบ้านไหมครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้มาทางเพจเต้ย ผู้บ่าวผู้ไทยที่ดินนครนายกนะครับ หรือจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ ห้า นะครับ จะเห็นว่าด้านข้างของสวนก็จะมีหมู่บ้านจัดสรรนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ